เหตุ เลือดเหลือน้อยแล้ว
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม ViewSan ครับ และในคลิปในวันนี้เนี่ยผมก็ได้มีโอกาสสุ่มมาเจอตี้เม็ดส้มนะครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามเนาะ ก็มีเม็ดส้มถึง สาม ตัวเลยนะครับ ก็เป็นอ่าเอาอีเม็ดส้ม แล้วก็คีแล้วก็วีล่าเม็ดส้ม แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยก็คือทิวลีนะครับผม ซึ่ง สาม คนเนี้ยผมเคยสุ่มเจอมาแล้วนะครับผม และเขาเนี่ยเล่นค่อนข้างตึงเลยนะครับผม และเกมนี้ผมก็ได้มีโอกาสสุ่มอยู่คนละทีมกับเขานะ ก็มาดูกันนะครับว่าทีมผมเนี่ยจะไหวกับทีมฝั่งตรงข้ามหรือเปล่านะครับผมก็มาติดรอรับชมกันเลยนะครับผม เกมนี้ก็ชนเลนกับมาจ้านะครับ ตัวเอาเปรียบของซีซั่นนี้เลยนะ ลองมาจากฟอร์เรนนะครับผม ก็ทำใจนะครับ ตัวเขาเป็นตัว meta เนาะส่วนตัวเราเนี่ยมันไม่ได้ติด meta ขนาดนั้นเราก็ต้องอ่าหาตั้งไปก่อนนะครับผมตัวเราเนี่ย ยังไงก็สู้มาจ้าไม่ได้อยู่แล้วนะครับ มันแทบไม่มีตัวอะไร trade มาจ้าต้นเกม ไหวแล้วแหละ อ่า ก็ทยอยหาตังค์ไปก่อนนะครับ ทีมเราก็โดน first ไปนะ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาค่อนข้างหาเล่นได้ค่อนข้างไวนะครับ เพราะฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาเป็นตัวต้นนะ รอเคลียร์ wave ในป้อมนะครับผม ไม่งั้นอ่าถ้ามาจ้าเขาเชื่อมสองแล้วตี trade เราเนี่ยเราอาจจะมีโอกาสที่จะไม่รอดสูงนะครับผม ก็แนะนำว่ารอรับในป้อมจะดีที่สุดนะครับผมถ้า trade กับมาจ้าต้นเกมนะ เวลสี่แล้วเราก็ไปเติมไฟมังกรนะครับผม ฝั่งตรงข้ามเขาตีมังกรโอ้โหมังกรยกสวยอย่างนี้นะครับฟิกหาเล่นเลยนะโอ้โหช็อตนี้ผมยกสี่ตัวนะเมื่อกี้ ก็เก็บมาได้หมดนะครับได้มังกรมาด้วยก็ค่อนข้างคุ้มนะสำหรับช็อตนี้ สำหรับใครที่กำลังมองหา ไอ ดี อาร์ วี คุ้มๆ skin rare สวยๆผมขอแนะนำเพจนี้นะครับแอดมินต้น TP7 Mello Topup เพจบริการรับเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สะดวกคุ้มปลอดภัยใช้เพียงแค่ Open ไอ ดี เท่านั้น แถมเกมอื่นก็มีโปรโมชั่นสุดคุ้มไม่แพ้กัน สามารถติดตามข่าวสารได้ที่เพจ Mello Topup และแอด LINE Mello Topup แอด LINE Mello Topup มีแอดนำหน้าด้วยนะ ก่อนจะไปรับชมคลิปเนี่ยผมก็มีร้าน YouTube Premium มาแนะนำก็คือร้าน Shark Premium เริ่มต้นเพียง สามสิบเก้า บาทแถมฟรีวิวถึง สามสิบ วัน หากยังไม่พอเรามีแพ็กเกจสุดคุ้มรายเดือน แปดสิบเก้า บาทแถมฟรีวิวถึง หกสิบ วัน และยังมีโปร สอง ปีเพียงแค่ สี่ร้อยสี่สิบเก้า บาท เงื่อนไขเป็นไปตามที่ร้านกำหนด และมีแอปสตรีมมิ่งมากมาย เช่น Netflix Disney หรือ Bilibili สุดท้ายเรายังมีบริการหลังการขายตอบไวทันใจลูกค้าการต่ออายุเมลเดิม มีระบบการแจ้งเตือนวันหมดอายุอัตโนมัติล่วงหน้าหากสนใจสามารถสแกนได้ที่ คิว อาร์ Code บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับผม หรืออยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถดูได้ที่ใต้ description ได้เลยนะครับผม ว่าไงมาจ้า เราค่อยๆต่อไปก็ได้นะครับผม ตัวเราเนี่ยมันเข้าสุดไม่ได้นะ แล้วอีกี้มาเติมแล้วผมช็อตนี้ผมก็เลยเล่นนะ แต่ประเด็นคือวีล่าวิ่งมาเติมแล้วผมก็เลยเหลืองนะช็อตนี้ ถือว่าซวยนะครับผมที่วีล่าเขามาปิดเนี่ย ใจเย็นพี่ชายรอผมสิบสองก่อนเดี๋ยวผมไปเล่นด้วยนะพี่ โอ้โห ทุกคนดูดิ ตัวโคตรเอาเปรียบอะผมน่าจะต้องเสียป้อมนะ โอเค โอ้โห ไม่โดน ช็อตเมื่อกี้ผมน่าจะ flick แล้วค่อย ulti นะ อันนี้ผมก็เลยวัดไปเลยนะ แต่ผมก็พลาดนะครับผมก็เลยเก็บเขามาไม่ได้ ช็อตนี้ก็ซวยจริงนะครับผม ต้องเม้มหน่อยแล้วนะครับ เราพลาดไปสองตัวแล้วนะ ก็ถ้าเราอ่าเสียเยอะกว่านี้นะเราก็อาจจะฟื้นยากนะครับผมก็แนะนำว่าให้ save นะ ถ้าเราพลาดแบบสองตัวแบบนี้นะครับผม เป็นไปได้ก็ถ้าป้อมเราแตกเราก็หาเติมเพื่อนได้นะ ว่าไงอ้อย โอเคครับ อ้อยเขานี่นะ อันนี้เราเกี่ยว creep ตามได้นะผม โอเค เพื่อนมาช่วยก็เก็บมาได้นะ ก็ถือว่าได้ assist เราก็แบ่งเงินกันนะครับผมจะได้รวยไวๆนะ ต้นเกมผมน่าจะหาฟาร์มยาวๆเลยนะครับผม ต้นเกมแบบตัวผมแทบจะสู้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยแทบไม่ได้เลยนะครับผมก็ต้องรอนิดนึงนะ บีโลก็โดนอ่ามาจ้าเล่นไปนะ มาจ้าค่อนข้าง low นะครับ อันนี้ผมพยายามที่จะเก็บเขานะ แต่ damage ผมไม่พอนะครับผม เราก็ได้แค่สกิดเขาไปก่อนนะครับผม ดูดิ ดูดิ เลือดแค่นี้นี่ก็แบบตอดผมจากเลือดเต็มหลอดอะเหลือแค่นั้นนะครับผม เดี๋ยวจะเชื่อนะ เดี๋ยวเราน่าจะต้องไปรับ wave กลางให้เพื่อนนะ ไม่งั้นเนี่ย wave น่าจะเข้ากลางเราแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวหาฟาร์มนิดนึงนะ ตอนนี้ทีมเราก็เริ่มมี damage กันบ้างกันแล้วนะครับผม ก็เริ่มเล่นกันได้เนาะ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ฝั่งตรงข้ามเขาตี dark หรือเปล่า เราก็มา trade object นะครับผม ฝั่งตรงข้ามเขาน่าจะเอา dark แหละ เราก็น่าจะต้องเอามังกรเพื่อ trade สู้นะครับผม แล้วมาจ้าโผล่ล่างตัวหนึ่งไง จังหวะนี้ว่ายังไงเพื่อน ปิดมาจ้าได้นะ โอเคครับ โอเคครับ ใส่มาจ้านะ โอ้โห flick อติ โอ้โห เขายังมี flick อยู่นะ เหลือจะเชื่อนะครับผม ก็ปิดสกอร์เขาไม่ได้นะ แต่ก็อย่างน้อยก็ได้ flick เขามานะครับ ตอนแรกเนี่ยผมก็กะจะดันป้อมบนนะ แต่ทิวลี่เขามากันนะครับผมก็เลยต้องถอยกันนะ อีกนิดเดียวนะผมจะสิบสองแล้วนะ ผมได้เคลียร์ vanguard ตอนนี้ผมก็น่าจะสิบสองแล้วนะครับผม พอเราสิบสองเนี่ยเราน่าจะหาเล่นได้เยอะแล้วนะ เราก็ไม่ต้องกลัวมาจ้าแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะขอ warp ไปการเลนล่างนะ มาจ้าค่อนข้างฟรีนะครับผม การที่เรามาหาเงินเลนอื่นอย่างเงี้ยเราต้องทำใจรอรับเลนด้วยนะครับผม ตอนนี้นี่คือเราไม่ต้องกลัวนะครับผม เราสิบสองแล้วเราเปิดอันใส่เขาได้เลยนะ ก็ประมาณนี้นะครับผม เขายังกด ulti ทันอยู่นะ แต่ไม่เป็นไรเพื่อนมาช่วยปิดนะครับผมก็เก็บมาได้ ว่าไงเทน เหมือนเทนจะหลุดเข้ามานะครับผม เราไม่ต้องกลัวเทนนะ โห ผมโดน ulti ทิวลีนะเมื่อกี้ คือแบบปามาถือว่าเจ็บหรือเปล่าก็สะกิดนิดนึงนะ ก็ไปรีมานะครับผม ก็เลนกลางก็เหมือนจะมีไฟนะ โอ้โห ตามสวยนะครับสำหรับแอนเนตก็ไหลได้นะครับผม เทนว่ายังไง ผมตามสุดนะ เทนเหมือนจะ flick นะครับเมื่อกี้ ตามสุดคาป้อมได้นะ โอเคครับ เก็บเทนมาได้ ช็อตนี้ค่อนข้างสวย พอได้เนี่ยเราก็กลับไปรีก่อนนะครับผม เราค่อนข้างเจ็บนะ ผมน่าจะได้ล่างหรือเปล่านะ ฝั่งตรงข้ามเขา map ค่อนข้างมืดนะครับผม นั่นไงอ้อยมาเลนล่างแล้ว ตอนแรกนะผมกะจะสู้กับอ้อยนะนะ ก็คือผมเปิดตีเตรียมใส่นะ โอ้โห แต่มาจ้ามาด้วยนะครับ แล้วตีผมเบ้าเมื่อกี้นะ ก็ไม่น่ารอดนะผมโดนอ่าลด damage เองนะ โอ้โห ช็อตนี้ก็เหลืองนะครับผม อ้อยค่อนข้าง low นะ ตอนแรกเนี่ยผมกะว่าผมจะเอาอ้อยนะครับผม แต่ประเด็นคือเขาโหนหนีไปแล้วนะ แล้วก็วีล่าเนี่ยโผล่กลางกับทิวลี่นะเพื่อนผมซูมโดนผมก็เลยเข้าไปสอยช่วยนะครับ แต่ประเด็นคือผมโดนวีล่าจุ๊บ คือแบบเชี่ยผมขยับไม่ได้ทุกคน วีล่าเนี่ย stun มันนานมากนะครับผม คือเป็นไปได้เนี่ยต้องออกการซีซีนะ เกมนี้เนี่ยผมก็พกบนคัตเตอร์มานะ แล้วตอนนี้เนี่ยผมกำลังจะเปลี่ยนเป็นรองเท้ากันซีซีนะครับผม ก๊อตก็ใกล้จะเกิดแล้วนะครับผมก็ต้องระวังกันนิดนึงนะ ตอนแรกเนี่ยผมเห็นอ้อยโผล่บนผมก็เลยกะจะไปดักเขานะผมก็อ้อมตาม step นะดักพุ่มไว้ก่อนนะครับผม แล้วเหมือนอ้อยจะโผล่ map แล้วนะ เขาน่าจะไปเอาเอลสุเราเลนกลางนะครับผมอันนี้คือผมรีบวิ่งไปหาเอลสุทีมเราเลยนะ นานโดนแล้วนะ โอ้โหผมต้องหาเก็บตัวบางนะครับผม มีตัวอะไรหลุดมาหรือเปล่าเฮ้ยทิวลี่ค่อนข้างเจ็บนะครับอันนี้เปิดตีเล่นได้นะ เคฟีครับ ulti โอ้โห ulti ถึงพอดีสวยครับช็อตนี้ว่าไงอ้อยกด Diminish ไปนะโอ้โห damage นี่คือไม่เข้าเลยนะครับผมช็อตนี้ช็อตนี้ค่อนข้างเวอร์นะเล่นต่อได้นะเพื่อน ทุบเทนไปสวยช็อตนี้ถือว่าสวยมากนะครับแล้วมาจ้างเหมือนจะอ่าดันเลนล่างนะ ผมก็เลย ตอนแรกเนี่ยผมกะจะไปกันแต่ประเด็นคือวีล่ามาผมก็เลยกะสวนแรกได้เลยนะครับผมก็แลกไปนะครับผมและทีมผมเนี่ยก็มาตรงก็อสเลเยอร์นะก็มาเอาก็อตกันนะครับผม ก็เมื่อกี้เนี่ยมาจ้างเหมือนจะเข้ามาลาดนะแต่ก็ลาดไม่ได้นะครับผมแล้วฝั่งเราเนี่ยตอนเอาก็เสร็จก็ค่อนข้าง low เลยนะก็ดีที่พากันรอดมาได้นะครับผม พอเราเกิดมาเนี่ยผมก็หาทำ wave นะอันนี้ผมก็ อ่าเซตของไว้นะครับเซตของรอสับนะ ก็ใน fight ใหญ่เนี่ยน่าจะได้สับอยู่นะครับผม เดี๋ยวต้องทำ wave ดันขึ้นนะ ฝั่งตรงข้ามเขาโผล่ map นะครับผมอันนี้เราหาช้อนได้นะโอเคอ้อยโผล่บน แล้วอันนี้ผมมันตีไปละวีล่าไหมโอเควีล่าจุบไปแล้วนะผมอันนี้เราเล่นได้เลยนะโอเคครับสวย วีล่าถ้าจุบไปแล้วเนี่ยก็ไม่น่ากลัวแล้วนะครับผม ก็กลายเป็นตัวที่แบบไม่มีซีซีแล้วนะถ้าจุบสองไป นี้ก็ น่าจะจบได้นะผมผมก็ขึ้นเลนกลางยาวแล้วนะเพื่อนเราเนี่ยก็ทำเลนบนไว้ให้นะครับแล้วก็วีโร่เราเนี่ยก็ไปเอาอ่าอ้อยหรือ อาร์ อี ให้นะครับผมก็ทำให้เราเนี่ยอ่าน่าจะจบง่ายมากขึ้นนะ เหลือทิวลินะครับผม ว่าไงทิวลิไม่น่ากันได้นะสำหรับทิวลิ โอเคแอนนิดเข้าไป ulti นะครับผมสวยครับช็อตนี้โอเคครับรอซ้ำก็ไม่รอดนะ มาจ้าไม่น่ากันได้นะครับผมโอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมนี้ค่อนข้างตึงเลยนะต้นเกมคือต้นเกมเนี่ยผมแทบจะโดนกดเป็นว่าเล่นเลยนะครับผมด้วยความที่ตัวละครเราเนี่ยเป็นตัว late และฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาเป็นตัวต้นเกม มากๆเลยนะครับผมก็ดีนะครับที่เกมนี้เนี่ยเราสามารถเอาชนะเขามาได้นะก็เป็นเม็ดส้มถึงอ่าสามตัวเลยนะครับผม สำหรับไอเทมที่ออกในเกมนี้เนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็ damage อะไรก็ประมาณนี้นะนี่ก็เป็นหน้าโปรไฟล์ของฝั่งตรงข้ามนะครับที่ผมบอกนะก็ทิลีเม็ดส้มนะครับแล้วก็อ้อยเม็ดส้มนะครับผมแล้วก็วีล่าเม็ดส้มนะครับผม ก็สำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง ViewSan ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับผมขอขอบคุณครับ